ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เจอแล้วนี่เห็ด หูขาเขาอ้วนดีจังเลย แต่ดอกเล็กเราเอาเก็บไว้ก่อนเนาะ เรา หวังเที่ยวหน้าโอ้แต่เขาแห้งมากเลยอะ่ะ เพื่อนจ๋า ไป ปกติเห็ดตรงนี้เห็ดปีกนก ปีกไก่อะไรมันก็จะออกตรงนี้นะคะ แต่ปีนี้มันแห้งอะ่ะ ป่านี้คือเห็ดเขาออกช้าโตช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปทางนี้เลยนะคะ ลืมสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นเห็ดแล้วก็ดีใจที่มันขึ้น ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ป้าก็มา ดูเห็ดแล้วก็ มาตักบลูเบอร์รี่ค่ะ แต่ยังไปอีกครึ่งทางค่อนทางมันนะยังไปไม่ถึงเลย เดินเขาสูงค่ะ ไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเลยนะเราปีนขึ้นทางนี้นะ เจอเห็ดก็ได้เก็บเห็ดสองสามดอกพอก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูอีกกลุ่มใหญ่ตรงนู้น เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โหขึ้นเรียงรายเหมือนกันนะเนี่ย บานเพอเวอร์เหมือนกันนะคะ โอ้แล้วก็จะไม่ได้เจอซะแล้ว โอ้โหอันนี้เขาก็ขึ้นมาแห้งนะเนี่ย แม่ก็จะขึ้นมาถึงจุดนี้เนาะ เก็บเลยค่ะ เนี่ย นึกว่าจะไม่ได้เก็บเห็ดซะแล้วปีเนี้ย นี่ไงดอกเล็กแล้วก็เก็บนี่ไงดอกใหญ่อยู่เนี่ย โอ้โหโอ้หน่อย เขาก็ อันไหนขึ้นมาก่อนนะถ้าฝนไม่ลงนะเขาก็จะแห้งแล้วเนี่ยเนี่ยดอกเล็กเขาเราเก็บไว้ก่อน ไปเที่ยวหน้าเราก็จะเก็บมาเก็บใหม่ดูสิเนี่ยเห็นไหม เก็บดอกใหญ่ นี่ไงคะมันมีให้เก็บอยู่เนี่ย นี่ได้สามดอกเลยสามดอกติดกันเลย ตอนนี้ก็ได้เยอะนะเนี่ย เนี่ยเขาก็ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย อันขึ้นก่อนก็ขึ้นก่อนไป เบาเบาเห็ดอะ เห็ดรุ่นนี้ต้องเก็บไว้กินนะคะเนี่ยถ้ามันเบามากเลยขายไม่ได้นะเนี่ย มันก็กระดาษนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยงาม โอ้โห ดูที่สวยเลยเนี่ย โอ้โห สวยๆเนี่ยเห็ดรุ่นนี้มันจะสวยมากเลยอะ่ะ แหม นี่ค่ะ เหงื่อไหลเข้าตาแล้วไง โอ้โห ดอกงามมาก เพื่อนจ๋า สงสัยจะไม่ไปไม่ถึงป่าไอ้นั้นละมั้งเนี่ย แวะเก็บเห็ดโลดแล้วเหนื่อย ขึ้นไปก็ไม่มีแรงตัก นี่ค่ะ เพื่อน เก็บเห็ดโลด จุดเดียว สวยสวยมาก เห็ดเขาเบาดีจังเลย เห็ดเขาสะอาดมากเลย เพื่อนๆโอ้โห มด น่ากลัว มดไอ้นี่ต่อยเจ็บซะด้วย นี่ค่ะ แต่วันนี้ป้าไม่ได้เอาเหล็กแหลมมาเอาแต่ขากล้องมา เพราะว่า ป้าตั้งใจแล้วว่าจะไป สวยสวย เห็ดมันสะอาดมากเลยวันนี้ ตรงนี้มันจะขึ้นก่อนเขาทุกปีแหละแต่ว่าปีนี้ป้าไม่มีเวลาขึ้นมา ขึ้นมาก็ไม่ถึงสักทีนึง ขึ้นมาก็ อยู่แค่ข้างล่าง ตักบลูเบอร์รี่มั่งอะไรบ้าง เก็บผลไม้ค่ะ โอ้ยตรงนู้นกลุ่มเบ้อเร่อเลย ป้าจะบอกว่าตอนนี้ไอ้โทรศัพท์ของป้าน่ะ เวลาป้าลงคลิปอะป้าไม่ได้แต่ง หน้าโปรไฟล์เลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ย ดูอะไร นี่ค่ะ สวยอะ โอ้ย นี่ค่ะ สวย ถอดถุงมือละ ไม่สะใจค่ะ ดูสิเนี่ยเขาสะอาดมากเลย เพราะฝนมันไม่ตกไง เนี่ย โอ้โห นี่ไง สะอาดสะอาด สงสัยไปไม่ถึงป่าไอ้นู้นแล้วล่ะ เจอเห็ดแล้วแวะเลย หลายใจค่ะ โอ้โห เห็ดเขาเบาเบา โอ้โห สวยมากเลย อุ้ย โอ้ สวยจริงๆ ที่ออสโลเขาขายโลละ200นะคะ ดูสิ ไม่รู้อะไรมันมาเดินเตะ ดูสิมันงามงาม เนี่ย โหแห้งทุกดอกเลย ตอนนี้มีเห็ด10 กิโลก็ขายได้สักกิโลหนึ่งอะเพราะว่ามันเบามาก โอ้โหตรงนี้ค่ะ งามงาม แต่เห็ดมันจะแห้งแค่นั้นแหละเห็ดสะอาดเห็ดแห้งเลย ได้ยินเสียงหายใจป้าสิ พ่นยามา2 ปืดแล้วเนี่ย พูดนะข้างหน้านู่นนะ ปีที่แล้วนะโอ้ยมันสดชื่นจริงๆนะ ปีนี้ถ้าทางเห็ดจะแห้งหมดซะละมั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ย ดูเหอะเนี่ย เห็ดสวยๆ เห็ดมันจะแห้งเบิดแล้วเนี่ย งามจริงๆเลย บอกว่าได้เห็ดเป็นถังก็ไม่ได้กิโล นะคะอ้วนอ้วน มีมีดอยู่นะเนี่ย ตัดขาดีจังเลยนะเนี่ย แต่มีดมันอยู่ในเป้ข้างหลัง โอ้โหดูต้นนี้สิขาดีดี ขางามมากเลย โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห อยู่ในรูนู่นนะ จกมาหมดแล้วนี่ มาเที่ยวหน้าไม่มีเก็บแล้วเด้อ เห็ดมันกำลังสวยแล้วเนาะ ดูสิเพื่อนๆนี่ สวยสวย งามจริงๆนะ ดูไม่รู้อะไรมันมาเล่นเห็ด ไอตัวแกะนะเนี่ย มาเล่นเห็ดเละหมดเลย เห็ดเขาสวยๆไอ้น้องแกะนะเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย โอ้โหเบาซะไม่มีอ่ะ โอ้โหทางโคกเขมรค่ะ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ ครั้งแรกได้เห็ดสวยๆนะปีเนี้ย เบามากเลย เห็ดไม่มีน้ำหนัก เห็ดแห้ง นี่ค่ะ แสงอาจจะเข้าหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันช่องแสงพอดีเลย เห็ดก็ได้ อันนี้เขาเอาเขาไว้ก่อนนะ แต่ถ้าทางเขาจะแห้งแล้วล่ะเนี่ย เผื่อฝนตกใส่อาทิตย์นี้ เผื่อเขาจะฟื้นมาอีก เนี่ยเขากำลังขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวเราดูทางนี้หน่อย โอ้โหตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ ก็ต้องไปเอาตรงนู้นก่อนละ สภาพป่าแห้งค่ะ โอ้ยตรงนี้ นี่เห็ดอะไรเอ่ย นี่ไง เขางามจัด เห็ดหนังไก่ค่ะ อู้งามงาม แต่ตรงนู้นนะเห็ดเบื่อค่ะ เนี่ยเห็ดน้องตรีเนี่ย เห็ดดินค่ะ นึกไม่ออก ก็นึกออกว่าเป็นเห็ดน้องตีนนั่นแหละ โอ้โห ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บสิคะ ตรงอันเล็กๆก็ไม่เอานะคะ เอาใหญ่ๆค่ะ นี่แน่ เนี่ยเขากำลังขึ้นเต็มเลย ถ้าฝนลงเนาะเขาก็จะนั่นอีกละ เอาตรงนี้ก่อนค่ะ ถ้าถือว่าเอาไปกินก็ดอกกำลังกิน แต่ถ้าเอาไปขายก็ ใครซื้อเห็ดตอนนี้ก็ได้กำไรหน่อยนะคะ กำไรสองเด้งค่ะ เพราะว่ามันเบามาก ไปไม่ถึงแล้ว มาดูค่ะเพื่อนๆ ดูมันเยอะจริงๆเลย นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้มาเจอช่องแดดเนาะ จะได้สวยไหมแล้ว ดูสิ ดอกเล็กเราก็ไม่เอาสิ โอ้โห ดูขาเขายาวชูช่อเลย เขาชูช่อหาแดดค่ะ ดูขา ดูเถอะเพื่อนๆ แหมเสียงกึดๆเลยเนาะ ดูเถอะขา ถ้าเรามาช้ามันก็จะไม่ได้นะเนี่ย รุ่นก่อนอันนี้มันขึ้นก่อนหน้า สวยค่ะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย โอ้ยตะคริวกินขาค่ะ เพื่อนๆ งามค่ะ แหมถอนมันจริงๆเลยอย่างเงี้ย ขาเขายาวอะ ขาเขายาวหาแดดนะเนี่ย โอ้โห ได้ทุกเม็ดเลย โอ้โห เดี๋ยวเราไปจุดหนึ่งนะคะ ป้าอยากจะบอกว่า ปีที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วเมื่อวานป้า ไปตักบลูเบอร์รี่เขาได้21กิโลโอ้โหแบบ แล้วก็ทำความสะอาดอีกนะคะ เล่นเอา ตะคริวขึ้นที่หลังเลยใครเคยเป็นบ้างเพื่อนๆโอ้ย ดูนู่นค่ะ โอ้ยสวยงาม ตะคริวขึ้นหลังเลยอะ เป็นลูกลูกลูกมาเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนะคะเพราะมัน โอ้ยตายตายตาย ให้โชว์กันไปเลยนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้ ดู ยาวไปนู่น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 นะไปแล้ววันนี้ตักบลูเบอร์รี่ นี่ค่ะ โอ้โหมดมาขึ้นป้าซะละ มันเยอะจริงๆตอนนี้ มันเยอะตรงที่ว่า มันไม่มีใครมาเก็บตอนที่เขาตะมุตะมิไงคะมันก็เลย ดูเยอะตอนนี้นะคะ ตรงนู้นก็มีค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน โอ้โหเขากำลังเลยอะ เราก็ผ่านไม่ได้สิเนี่ย จะเต็มถังแล้วเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ แป๊บเดียวเองไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ตรงเนี้ย บอกว่าไปไหนไม่ไหวแล้ววันเนี้ย ดูเซอะ ดู โอ้โหขาเนาะ ดูว่าเนี่ย ขามันใหญ่มันยาวจริงๆคุณนะ คุณนะ ก็ไม่เงยแต่คิวกินหลังอะ คนเรานะอายุมาก ขึ้นเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยเนาะ สังขาร เขาก็จะเอาคืนหมดละ นี่ ทุกวันนี้ป้าก็ฟังพุทธจนะนะก็ปรงสังขารได้มั่ง มีเกิดมันก็มีดับ มีเกิดมันก็มีสึกหรอ ทุกอย่างต้องมีการสึกหรอ ล้วนแต่เป็นอนัตตา โอ้โหเราเจอนู่นแล้วสงสัยต้องไปเอามีดมาแล้วมั้งน่ะ โอ้โหเห็ด อะไรเว้ย โอ้โหตรงนู้นเต็มเลย สงสัยต้องเอามีดออกมาละ ไปตรงเก็บตรงนู้นก่อน โอ้ยมีเกิดก็ต้องมีดับ มีพบก็ต้องมีจาก ตัดขาให้ดูบ้าง โอ้โหมันสะอาดแล้วอะ จักก็ไปตัดตรงไหนเลยมันสะอาดแล้วเนี่ย เขาสะอาดแล้วว่า บอกว่า เก็บเห็ดไปก็คุยธรรมะให้ฟังไปด้วย ป้าก็ฟังหลวงพ่อคึกฤทธิ์อ่ะ บ้านนาป่าพงอ่ะ เขาก็ดี มาทางสายพระพุทธเจ้าเลย ตามพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเลยอ่ะ สอนสมาธิดีดีจังเลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่กำหนดลมหายใจเข้าออกพอ คนเรามันไม่แน่นอนอ่ะ ให้รู้สติอยู่ตลอดเวลา บางทีป้าทำงานที่โรงแรมเหมือนกันนะ อันนู้นไม่เอากาแฟล้นเอา คือทุกอย่างวุ่นวายทั้งหมดในครัว ป้าก็เอาคำสั่งสอน ก็ฟัง พุทธวจนะนี่แหละ คือมีสติ ตั้งสติ แก้ปัญหาทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะโอ้ก็ผ่านไปได้ดี ไม่งั้นโอ้โหอยู่ในครัวแล้วทำงานคนเดียวอะ่ะ กำหนดลมหายใจเลย กำหนดลมหายใจเข้าออกตั้งสติ ผ่อนลมหายใจยาวๆ ได้ผลค่ะ ถ้าเราแบบว่า อันนู้นก็ไม่อันนี้ก็ไม่ ไข่ทอดก็ไหม้อะไรก็ไหม้หันไปทางนู้นก็โอ้โห เลยเอาใหม่ เวลาทำงานอะ สติต้องมาคู่กับ สมาธิด้วย นี่ค่ะ ใช้ได้ป่ะเนาะ เรามาดูกัน แหมแล้วมันมาช้านะสิเนี่ยถ้าทางจะไม่ได้ละมั้งเนี่ย ได้เอ่ย เอาเขากินไปเนาะ2 ดอกอะ ดูนะ แต่เรามีเห็ดเหลืองตรงนู้นเต็มเลย เห็ดมันปู คิดอะไรไปเรื่อย พอตั้งสติได้ก็กลับมาที่เดิม ดูดิสวยๆ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านอีกทีหนึ่งแหมมัน อย่างเงี้ยทำความสะอาดเพิ่นเลยเนี่ย อยากจะถอดเสื้อไอ้นี่จริงนะโอ้โหมดมันเยอะเว้ย บางทีเราฟังธรรมะนะเราก็ไม่อยากจะ เราก็ดับกิเลสได้เป็นบางครั้งนะบางทีเราอยากได้อะไรเงี้ยเราก็ ไม่รู้จะเอามาทำไมเนาะบางครั้งเราจะซื้อของเข้ามาในบ้านเนี่ย มันก็ดับกิเลสได้นะว่าเอ้ามันเป็นซื้อมาเป็นขยะหรือเปล่าเนี่ย ซื้อมามันได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยแค่ความอยาก แป๊บเดียว พอซื้อมาปุ๊บอ้าว เอามาทิ้งเราก็ไม่ได้ใช้มัน บางทีเรา นึกถึงนี่แหละ ฟังพระมานี่แหละ มันเกิดขึ้นเราก็ต้องดับมันให้ได้ บางทีอยู่กับสามีเหมือนกันน่ะ มันก็มีเรื่องให้คิดว่าเอ๊ะ นู่นนี่นั่น พอเราฟังธรรมะมากๆเข้าเราก็ไม่อยากจะไปอยากได้อะไรของเขาหรอก ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย มันก็ดับ ได้นะ ดับความเห็นแก่ตัวดับความอยากดับ อย่างสมมุติว่าเราจะไป บ้านป้ามันหอยเยอะเนาะหอยแมงภู่เยอะเยอะเยอะมากๆเลย พอเห็นมันโอ้โหอยากจะกินมันเว้ย อยากจะฆ่ามัน พอมันนึกถึงอ้าวชีวิตมันก็รัก ชีวิตเราเราก็รักเอานะ เราก็ไปหากินอันที่มันตายแล้ว เราก็ไม่ไปฆ่ามัน สามีชวนไปตกปลา เราก็ไม่ไปเราก็บอกว่า เราก็ห้ามคนที่นี่ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะตกปลากันเป็นกีฬาเป็นหลักเป็น อันนี้เลย เราก็เลยต้องบอกเขาบอกว่า ถ้าเธอไม่กินมันนะเธอตกมาเธอก็ปล่อยมันไปนะเธอไม่ต้องเอามา ถ้าเอามันมาทิ้งขว้างแล้วไม่ต้องเอามา นางก็โอเคโอเค แต่ก็ไปตกปลาไม่เห็นได้ปลามาสักตัวสักวันหนึ่ง เมื่อกี้ก็ไปตก บอกฉันไปตกปลาเลยนะเอาแล้วแต่ แต่ถ้าป้าไปด้วยป้าก็จะภาวนาอย่ามากินนะวันนี้ อย่ามาใกล้นะวันนี้เขาจะมาตกปลา จะมาฆ่าเธอ ไม่เห็นมีใครได้ปลาเลย ใครจะมาชวนป้าไปตกปลาใช่ วันนี้พากันฟังธรรมะเด้อ โอ้ยหอบเลย นะคะ นี่ค่ะ นี่นะขาบักอึบเลย นี่อันนี้เรา เอาได้ก็เอา เอานิดหน่อยพออุ้ยแต่มันแห้งจังไม่รู้มันจะโตหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอามันนะ นะชันขึ้นไปนู่นอ่ะ ดูป่าของป้าอันนี้ป่าของป้านะเนี้ยป้ายึดเป็นป่าของป้าละ จองกันเข้าไปป่าโน้นป่านี้ว่า แต่กว่าจะเดินขึ้นมาถึงนะโอ้โหหยุดเป็น10 ครั้งพุ่นนะ วันนี้มันร้อนจัด อากาศมันโอ้โหร้อนมากเลย อากาศมันดีเกินวันนี้ โอ้โหเหนื่อยใจเต้นปักๆเลยละ แต่ก็มันใจมันอยากมาน่ะเนาะ พรุ่งนี้ก็ทำงานแต่เช้าอยู่ งานก็ทำ เห็ดก็อยากเก็บ ผลไม้ก็อยากตักโอ้อยากไปทุกอย่างเลย นี่แค่เวิ้งเดียวเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งตรงนู้นน่ะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แหมอยากจะไปทำความสะอาดเห็ดมาก สวยดิ ดูเหอะเพื่อนๆโอ้โหไปโดนมันหน่อยเดียวแตกเลย ดูอะตรงโน้นก็มีนู่นน่ะสวยจ้ะ ดอกสวยงาม เห็ดแรกของป้านะคะเนี่ย อันนี้มันงามสวยงามมาก โอ้โหขา อันนี้มันยังฉ่ำอยู่ นี่ค่ะ นี่สวยงามมากเลยสองดอกนี้ คือเดี๋ยวเก็บมาอย่างสะอาดค่ะ อันนี้ก็ตัดขาซะหน่อยก็ดี ป้าไม่ได้เอาเหล็กแหลมมา ก็ขาตั้งอยู่ขาหนีบมัน ป้ามีเหล็กแหลมอยู่ ทำไว้อีกอันหนึ่ง แต่ตั้งใจจะมาตักบลูเบอร์รี่ไงก็เลยไม่เอาอันนั้นมาเอาอันเล็กมา